الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، رسوله المصطفى ونبيه المجتبى. اللهم صل وسلم وبارك وزد على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله سبحانه وتعالى ربنا وربكم في كتابه المكنون: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. พี่น้องสัตบุรุษมัสยิดอัลอิสติกามะห์ ศรัทธาชนศาสนาชนที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ โลกียภพหรือดุนยา ที่ศาสนาอิสลามมีคำสอนสั่งให้เราระมัดระวัง หรือคำสอนสั่งที่มีความเข้มข้นไปกว่านั้น คือ เป็นโลกียภพที่ถูกพระผู้เป็นเจ้าทรงสาปแช่งเอาไว้ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจ มิใช่ว่าอัดดุนยากุลลุฮา มัลอูนะ โลกียภพที่พระเจ้าสร้างพวกเราให้มาดำรงตนดำรงชีพ เพื่อนมัสการพระองค์ และดำรงชีวิตนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อมวลมนุษยชาติด้วยกัน มิใช่ว่าถูกพระผู้เป็นเจ้าทรงโกรธกริ้วในทุกมิติ ความเป็นจริงแล้วอัดดุนยา หรือโลกียภพ ที่ศาสนาสอนสั่งและอบรมอย่างเข้มข้น ให้ศรัทธาชนรังเกียจมันนั้น คือดุนยาที่จะนำพาพวกท่าน ออกห่างไกลอาคิเราะห์ อีกครั้งนะครับ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งพระผู้เป็นเจ้า คำสอนทุกประเด็นทุกประการจะไม่มีการย้อนแย้งและหักล้างกันอีก เมื่อเราต้องอยู่ในโลกียภพ แต่ศาสนาโกรธกริ้วโลกียภพนี้ด้วย แล้วจะอยู่กันอย่างไร โลกียภพที่ศาสนาเกลียดชัง ดุนยาที่ศาสนาโกรธกริ้ว คือดุนยาที่จะนำพาท่านทุกคน ออกห่างไกลจากอาคิเราะห์ดุนยาแบบนั้นเท่านั้น ความเข้าใจก็คือเมื่อดุนยานั้นเป็นตัวผลักดัน เมื่อโลกียภพของใครแต่ละคน เป็นแรงกระตุ้นผลักดัน ให้เราเข้าหาให้เราเข้าใกล้ความพอพระทัยแห่งพระผู้เป็นเจ้านั่นก็จะเป็นอัดดุนยามัมดูฮะหรือโลกียภพที่ศาสนาชื่นชมและสรรเสริญ พี่น้องที่รักทุกท่านครับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะตุลจุมุอะห์ ลำดับวรรคที่10เป็นหลักฐานยืนยันในเรื่องที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสว่าฟะอิซากุดียติศศอลาตุ ฟันตะชิรูฟิลอัรฎ วับตะกูมินฟัฎลิลลาห์ และเมื่อการปฏิบัติการละหมาดวันศุกร์ ได้ถูกกระทำให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ไป ฟันตะชิรูฟิลอัรฎิพวกเจ้าทั้งหลายสู่เจ้าทั้งผองจงกระจายตัวไปบนหน้าปฐพีของอัลลอฮ์ ไปบนแผ่นดินโลกียภพแห่งนี้ เพื่อแสวงหาวับตะวูมินฟัดลิลละห์ความโปรดปรานของพระองค์คำว่าฟัดลิลละห์ในที่นี้นะครับ นักอธิบายความพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานให้ความหมายไว้ว่ามินริสกิลละห์ กระจายตัวกันไป เพื่อที่จะไปเสาะแสวงหารายรับและปัจจัยที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้พวกท่านแต่ละคน แม้นคำสั่งพระบัญชา ตรงถ้อยพระคำนี้จะเป็น อัมรุลิลอิบาฮะนะครับอัลอัมรุลิลอิบาฮะคืออัลลอฮ์ไม่ได้สั่งการเด็ดขาดเพราะท่านบางคนอาจจะมีวันหยุดตรงกับวันศุกร์อัลฮัมดุลิลละห์เป็นวาสนามากๆคำว่ากระจายตัวไปบนหน้าแผ่นดิน เพื่อไปแสวงหาความโปรดปรานจึงหมายความถึงไปทำความดีงามประการอื่นๆที่ศาสนาเชื้อเชิญเอาไว้เช่นไปเยี่ยมคนป่วยไปแสวงหาวิชาความรู้ด้านศาสนา แต่ถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้นการกระจายตัวไปบนหน้าพิภพดุนยาหลังจากการปฏิบัติการละหมาดวันศุกร์แล้วเสร็จสมบูรณ์คือออกไปตามหาริสกีที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ให้แก่เราท่านทุกคน ถ้าดุนยาถูกพระเจ้าโกรธชังเกลียดชังโกรธกริ้วในทุกมิติ พระองค์จะทรงสั่งการให้พวกท่าน แสวงหาปัจจัยจากมันได้อย่างไรกัน พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ริสกีกับอาญัล อัมรุนมักดูรุน อายุไขของเราทุกคนก็ดี ปัจจัยริสกีที่พวกเราจะได้ ถูกพระผู้เป็นเจ้า ทรงกำหนดไว้ครบถ้วนแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับมีคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางบท ระบุเอาไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะวิ่งหนีอาญัลของท่าน และมิว่าท่านแต่ละคนจะวิ่งหนีริสกีของท่าน ท้ายที่สุดทั้งสองเรื่องนี้ ก็จะมาดักหน้าของทุกท่านอยู่ดี ต่อให้ท่านวิ่งหนีริสกี ที่พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดมาว่าท่านจะต้องได้รับมันเอาไว้ ท้ายที่สุดริสกีก็จะกลับมาเป็นของท่านมาดักหน้าท่านแล้วท่านจะต้องได้ใช้ประโยชน์จากมันอยู่ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีพระวจนะนะครับว่า อินนารูฮัลกุดุส แท้จริงเทวทูตแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงบริสุทธิ์ ในบางรายงานใช้คำว่าอินนัรรูฮัลอามีนเป็นชื่อของซัยยิดุนาจิบรีลอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลาม เทวทูตของอัลลอฮ์ ผู้ได้รับอำนาจจากพระองค์ นะฟัสฟีรูอี ได้มากระซิบที่ขั้วหัวใจของข้าพเจ้า มากระซิบ นำวะฮีมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อันนะนัฟซัลลันตะมูตา แท้จริงแล้วชีวิตใดก็ตามไม่มีสิทธิ์จะจบชีวิตลงได้ ไม่มีสิทธิ์ตาย ไม่มีสิทธิ์ตาย ฮัตตาตัสตักมิลา อัจละฮาวะตัสตวอิบริซกฮาตราบจนกว่าชีวิตนั้น จะได้ใช้จนครบกับกำหนดเวลาที่อัลลอฮ์ทรงวางมาให้ และได้ใช้จนครบกับริสกีที่อัลลอฮ์ ทรงกำหนดมาให้แก่ชีวิตนั้นตายไม่ได้ ถ้าเวลายังไม่หมด ริสกีถ้าใช้ยังไม่หมดยังตายไม่ได้เด็ดขาด ต้องใช้ริสกีให้หมดต้องใช้อายุไขของอัลลอฮ์ที่กำหนดมาให้แต่ละท่านแต่ละคนตัวผมก็ด้วยนะครับต้องใช้ให้หมด ฟัตตะกุลลอฮะวะอัจมิลูฟิตตอลับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้ทำการอบรมศรัทธาชนทุกคนต่อว่า ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์ และจงมีความสง่างามในการแสวงหาริสกีปัจจัยของพวกท่าน วะลายะฮมิลันนะอะฮัดุกุมวะลายะฮมิลันนะอะฮัดะกุมอิสติตออุรริซกี อันยัตลุบะฮูบิมะซียะติลลาห์ อย่าปล่อยให้การที่รู้สึกว่าริสกีมาถึงตัวเองช้า จงอย่าปล่อยให้ ความรู้สึก ที่ว่าริสกีมาถึงตัวของเราแต่ละคนช้าเป็นแรงผลักดันทำให้ท่านแสวงหามัน ด้วยการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ เพราะคิดว่าริสกีมาช้า จึงยังไม่มาสู่เราเสียที เพราะคิดว่าริสกีมาช้า จึงต้องใช้เส้นทางช่องทางที่อัลลอฮ์ไม่รักอัลลอฮ์ไม่ชอบในการวิ่งไปหาริสกี ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงทรงกำชับอย่างหนักแน่นว่าตายไม่ได้ ถ้าเวลายังไม่หมด ตายไม่ได้ถ้าริสกีที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้พวกท่านทั้งหลายยังได้รับไว้ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อเป็นเช่นนั้นจงยำเกรงอัลลอฮ์ และจงแสวงหาริสกีด้วยความสง่างาม ฟะอินนัลลอฮะตะอาลาลายานาลุมาอินดะฮูอิลลาบิตออะติฮิแท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงรับนะครับคุณงามความดีของบ่าวคนใดเว้นไว้เสียแต่ต้องมาด้วยกระบวนการที่เชื่อฟังพระองค์ทั้งหมด อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนผมรู้พร้อมกับทุกท่านเนี่ย ว่ายอดบริจาค การถมสุสานประจำชุมชนของเรานั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ มีแค่เพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ใช้ไป ริสกี ของสุสานมัสยิดอัลอิสติกอมะห์ อัลลอฮ์วางเอาไว้ เราจึง คณะกรรมการผู้บัญชาการทั้งหมด จึงต้องใช้วิธีการ ที่สง่างามในการที่จะรับริสกีเพื่อให้เป็นไปตามคำสอนของพระพจนาถบทนี้โดยบริบูรณ์ พี่น้องที่รักครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่าเข้าใจว่าเมื่อมาละหมาด จึงเป็นเหตุทำให้พลาดริสกีไป เพราะต้องเสียเวลามาเข้าเฝ้าพระเจ้า จึงเป็นเหตุให้เนื้องานการทำงานนั้นบกพร่องไป การเข้าเฝ้าพระเจ้าการเชื่อฟังพระเจ้า เป็นปัจจัยสำคัญของการที่เราจะได้รับ ริสกีจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างสง่างามสวยงามและพระองค์ทรงรัก นักวิชาการเนี่ยนะครับเขาได้ทำข้อมูลเอาไว้ ว่าแล้วริสกีอย่างไรเคยได้ยินคำว่าอัรริสกุตตัยยิบนะครับริสกันตัยยิบันฮาลาลัน ริสกีแปลว่าปัจจัยรายได้หรือสิ่งอันเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะในเชิงอุปโภคหรือบริโภคแต่คำว่าตัยยิบันที่แปลว่าโอชาโอชะ มุบารอกันมีความจำเริญ ผนวกกันกับพระพจนาถบทนี้ มาอย่างไรมาด้วยวิธีการอย่างไร จึงจะเรียกว่าริสกีที่โอชา มีความจำเริญและสิริมงคล ชอบด้วยพระทัยแห่งอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิหม่ามอัสมัดกอนดีนะครับได้กล่าวไว้มีอยู่5ประการด้วยกันแค่เพียงประการที่1ก็ทำให้ ศรัทธาชนทุกคนตระหนักได้เลยว่า ผู้ใดก็ตามที่ยังหันหลังให้อัลลอฮ์ แล้วไล่ตามริสกีของตน นั่นคือการที่เขาคนนั้นเข้าใจคลาดเคลื่อนไปจากเส้นทาง แห่งความเข้าใจในเรื่องการได้ปัจจัยยังชีพที่ผู้ศรัทธาคนหนึ่งควรจะมีไว้ ประการที่หนึ่งก็คือเขาจะต้อง ไม่ล่าช้าของฟารดูของอัลลอฮ์และไม่ทำให้มันบกพร่อง รีบละหมาดฟารดูตั้งแต่ต้นวักตูเนี่ยเป็นต้นทาง เป็นตัวจุดชนวนในการได้รับริสกีนะครับที่ฮาลาลและตอยยิบ แล้วก็ทำไม่ใช่ทำรีบๆวะอัลลายุดคิลาอันนักซฟีฮาด้วย อย่าทำช้า มาหาอัลลอฮ์ก่อน แล้วค่อยไปหาริสกี ต่อมาเมื่อทำแล้วทำเร็ว แต่ต้องมีความปราณีตบรรจงด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่กระทำให้เสร็จไป เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ฝากกระซิบศรัทธาชน ที่เป็นสหายเป็นเพื่อนรักของท่านอีกหลายๆคนว่า ถ้ายังไม่มาหาฟารดูของอัลลอฮ์ ริสกีของอัลลอฮ์ที่สง่างามนั้นไม่มีวันถึงตัวของพวกท่านแน่นอน ประการที่สอง อัลลายุซียะฮะดัน มินัลคัลกิลิอัจลิลกัสดิ เขาจะต้องไม่รังแกไม่ไปทำร้ายไม่ไปรังควานไม่ไปเกเร มักขโลกคนอื่นๆของอัลลอฮ์ในการจะได้ปัจจัยของตนเองมา ริสกีที่มาจากความเจ็บช้ำของคนอื่น ริสกีที่มาจากความบอบช้ำของมัคคลุของอัลลอฮ์ด้วยนะครับที่เป็นมัคคลุของอัลลอฮ์เหมือนกันกับเรานะ นั่นไม่ใช่ริสกีที่ตอยยิบไม่ใช่ริสกีที่ฮาลาลไม่ใช่ริสกีที่มุบารักแน่นอน แปลว่า นะครับ ในการแสวงหารายได้และปัจจัยอันใดก็ตาม ท่านจงทำมันบนความสุขของบุคคลอื่นจงได้รับมันมาบนความพอใจของคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่า เราได้ทรัพย์เพิ่มเอาเพิ่มเอาแต่คนใกล้ตัวหรือมัคคโลกอื่นๆของอัลลอฮ์ ต้องเจ็บตัวต้องเสียใจ สองประการแล้วนะครับอย่าล่าช้าฟรดูของตัวหัน แล้วทำให้ปราณีประการที่สองอย่ารังแกอย่าทำให้คนอื่นบอบช้ำในการได้ริสกีมา ประการที่สาม อันยักซิดะ ให้ผู้แสวงหาริสกีนั้นตั้งเจตนารมณ์ บิกัสบีฮีในการประกอบอาชีพสัมมาอาชีวะของตนอิสติฟาฟัลลินัฟซิฮีวะลิอียาลิฮิ เพื่อเป็นการสร้างศักดิ์ศรีให้แก่ชีวิตตนเองและครอบครัว ลัลญัมอะวัลกัสเราะห์ไม่ใช่จะเก็บรวบรวมสะสม ไป แสวงหาริสกี เพื่อ เป็นศักดิ์ศรีของตัวเราและครอบครัวของเรามิใช่นำมาเพื่อเป็นการสะสมหรือทำให้มันมีจำนวนมากขึ้นคืออย่าเนียดอย่างนั้น อย่าเนียดอย่างนั้นจะไม่มีบารอกัต จะไม่มีความตอยยิบนะครับในริสกีประการที่สี่ อัลลาจุจฮิดะนัฟซะฮูฟีกัสบิฮิ อย่าหักโหม อย่าแสวงหาริสกีอย่า หักโหม6 ชั่วโมงก็แล้วเพิ่มเป็น7 ชั่วโมงเพิ่มเป็น8 ชั่วโมง9 ชั่วโมง10 ชั่วโมง จนกระทั่ง ริสกีที่ต้องการแสวงหา ทำให้ศักยภาพและประสิทธิภาพของตนเองเนี่ยนะครับ ก็ต้อง หย่อนลงไปบกพร่องลงไปแล้วจะเอาพละกำลังเอาศักยภาพอันใด มา ปฏิบัติการนมัสการภักดีต่ออัลลอฮ์ และประการสุดท้ายนะครับ อันยารออัรริซกอมินัลลอฮ์ ท้ายที่สุดแล้วให้รู้ว่ารายรับของท่านในแต่ละเดือนสำหรับคนได้รับเป็นเดือน ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงท้ายที่สุดแล้วของตัวอันเตรียมไว้ให้ แต่การออกไปประกอบสัมมาอาชีวะของท่านเป็นการตอบรับคำเชิญของศาสนาเพื่อรักษามารยาทว่าฟันตชิรูฟิลอัรฎิจงกระจายตัวหลังละหมาดฟัรดูจุมะห์จงกระจายตัวไปในโลกียภพทุกตารางนิ้วเพื่อไปเสาะแสวงหาความโปรดปรานแห่งพระผู้เป็นเจ้าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
وصحبه وسلم. ورضي الله.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وزد على هذا النبي العاقب الحاشر وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم วะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนกูมูอิลาจุมอะติกุมยัรฮัมกุมุลลอฮ์